สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวเผย ปารีสแซงต์แชร์แมงเคยสนใจคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์แนวรุกลิเวอร์พูลไปร่วมทีมแทนคีเลียนเอ็มบัปเป้ แต่หงส์แดงไม่เปิดโอกาสในการเจรจาใดๆสำหรับโมซาลาห์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด หลังยิงไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประตูจาก สองร้อยสิบสอง นัดทุกรายการ อย่างไรก็ตามสัญญาของแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีกับหงส์แดงจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ทว่ายังไม่สามารถตกลงเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ได้ คาดว่าปัญหาน่าจะมาจากเรื่องค่าเหนื่อย กระทั่งล่าสุด ฟาบิเซีโอ โรมาโน ผู้สื่อข่าวคนดังชาวอิตาเลียนเปิดเผยว่า เปแอสเชเคยแสดงความสนใจในการคว้าโมซาลาห์ไปร่วมทีม หากเอ็มบัปเป้ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ลิเวอร์พูลแสดงท่าทีชัดเจน ว่าไม่ต้องการเจรจาใดๆเกี่ยวกับดีลนี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงมองถึงความเป็นไปได้นี้กับการเซ็นสัญญากับโมซาลาห์เมื่อต้นตลาดฤดูร้อน หากพวกเขามีโอกาสขายเอ็มบัปเป้ไปให้กับเรอัลมาดริด พวกเขาเตรียมพร้อมจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และพวกเขาต้องการลองเพื่อโมซาลาห์ แต่ลิเวอร์พูลไม่มีความตั้งใจที่จะเปิดการเจรจาใดๆ ดังนั้นมันจึงเป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้น โจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนายอมรับ เขาหวังว่าเลโอเนลเมสซี่จะเปลี่ยนใจที่จะออกจากสโมสร และเสนอตัวเองไปเล่นให้กับต้นสังกัดแบบฟรีๆ เมสซี่ย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงในเดือนสิงหาคม หลังจากบาร์ซ่าไม่สามารถต่ออายุสัญญาของแข้งชาวอาร์เจนตินารายนี้ได้ เนื่องจากข้อจำกัดทางการเงินที่เข้มงวดของลาลิก้า โดยลาปอร์ต้ายอมรับว่าชั่วขณะหนึ่ง เขาได้แต่แอบหวังเล็กๆ ว่าซูเปอร์สตาร์คนนี้จะกลับลำและอยู่ค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูต่อไปแบบไม่รับค่าแรง เขาต้องการอยู่ต่อ แต่มันยากที่จะเป็นไปได้ และข้อเสนอของเปแอสเชก็มารออยู่แล้ว ผมหวังว่าเมสซี่จะเปลี่ยนใจ และบอกกับเราว่าเขาจะเล่นให้เราแบบฟรีๆ ผมคงจะดีใจมากและเรื่องทุกอย่างจะคลี่คลายทันที แต่เราไม่สามารถขอให้ผู้เล่นระดับเมสซี่ทำสิ่งนี้ได้ บาร์เซโลนาขาดทุนถึง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านยูโรเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยมีหนี้สินรวมกันสูงถึง หนึ่งจุดสามห้า พันล้านยูโร จนเป็นเหตุให้ต้องปล่อยตัวผู้เล่นหลายคนออกไปในช่วงหน้าร้อน อาดิล รามี อดีตกองหลังเซบีย่าเผย เลโอเนล เมสซี่ ซูเปอร์สตาร์ลูกหนังทีมชาติอาร์เจนตินาและปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ได้เก่งกาจเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้ว เลโอเนล เมสซี่วัย สามสิบสี่ ย้ายมาจากบาร์เซโลนาโดยถูกมองว่าจะเป็นฝันร้ายของกองหลังในลีกเอิงฝรั่งเศส อย่างไรก็ตาม อาดิล รามี อดีตกองหลังเซบีย่าซึ่งปัจจุบันย้ายมาเล่นให้กับทรัวเผยว่า นักเตะ หก บัลลงดอร์รายนี้ไม่ได้รับมือได้ยากเหมือนช่วงสูงสุดของอาชีพสมัยเล่นในลาลิก้าอีกแล้ว เนื่องจากมีสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปมาก รามี่ซึ่งเคยเจอกับเมสซี่ สิบสอง ครั้งในสเปนเปิดเผยว่า จริงอยู่ที่ทีมของผมไม่เคยชนะเลย มีเสมอบ้าง และผมได้เสื้อจากเมสซี่ สี่ห้า ตัว เขาเคยแข็งแกร่งมากๆ แต่ก่อนเขาป่วนกองหลังให้กังวลในการจับล้ำหน้า และวิ่งขึ้นวิ่งลงด้วยความเร็วสูงไม่หยุด แต่ตอนนี้ทุกอย่างแตกต่างออกไป เมสซี่จ่ายบอลออกไปมากขึ้น และมันง่ายต่อผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังที่จะรับมือ เพราะเราสามารถจะเฝ้ารอเขามากขึ้น และผมไม่คิดว่าเขาจะลากเลื้อยได้มากกว่าเดิม แม้เมสซี่จะยิงประตูไม่ได้ในลีก แต่ประเดิมสกอร์แรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในเกมทุบแมนซิตี้ สองศูนย์ ซึ่งรามี่มองว่าการเข้ามาของเมสซี่จะช่วยยกระดับเอ็มบัปเป้ให้แกร่งมากขึ้นกว่าเดิม ผมเป็นแฟนตัวยงของเอ็มบัปเป้ ผมดีใจที่เขาค้าแข้งอยู่กับแปแชร์ต่อ เพราะเมสซี่จะมอบหลายอย่างให้กับเขา และถ้าเอ็มบัปเป้พยายามเข้าใจและปรับตัวเรียนรู้ พวกเขาจะเล่นงานทีมอื่นได้หนักหนาสาหัสมากกว่าเดิม คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสระบุว่าสาเหตุที่ทำให้แซงชนะเบลเยียมมาจากที่ทุกๆคนไม่ย่อท้อและมุ่งมั่นในการพลิกสถานการณ์ ทีมชาติฝรั่งเศสแซงชนะเบลเยียมไปแบบสุดมัน สามสอง ในศึกเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ทั้งที่ตามหลังไปก่อนในครึ่งแรกศูนย์ประตูต่อสอง โดยทางทัพเดอเบอร์จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับสเปนวันอาทิตย์นี้